เป็นเจ้าของคลินิกนี่ดีจังเลยนะได้ทำหน้าบ่อยแน่ๆนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหมอแทบไม่ได้ดูแลตัวเองทำหน้าบ่อยขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่วิ่งวุ่นอยู่กับการดูแลคนไข้ค่ะแต่เคล็ดลับที่ผิวของหมอยังโอเค แล้วก็ทำให้หมอรู้สึกพอใจในผิวของตัวเองนะคะ ไม่ใช่การทำหน้าบ่อย แต่เป็นการเลือกหัตถการที่เหมาะกับเราค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกหัตถการที่ทำแล้วเห็นผลชัดๆ แล้วก็ไม่ต้องทำบ่อยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือโปรแกรม Botox ริ้วรอยนะคะ เพื่อป้องกันริ้วที่เกิดจากร่องลึกนะคะ จากการแสดงสีหน้าไม่ว่าจะเป็นการเลิกหน้าผากขมวดคิ้วยิ้มหยีตานะคะ อีกโปรแกรมหนึ่งที่ดูแลแล้วก็ขาดไม่ได้นั่นก็คือโปรแกรมกลุ่มเครื่องยกกระชับค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยก็คือจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยยังมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ดูเด็กตลอดเวลาค่ะ ส่วนในเรื่องของงานผิวนะคะ ก็จะทำในส่วนของกลุ่มโปรแกรม Biostimulator ค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบฉีดบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยากให้ผลลัพธ์อยู่นานๆ ก็เลยเลือกเป็นโปรแกรมนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ หมอทำแค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะทำจริงๆค่ะ ในส่วนของสกินแคร์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ซื้อสกินแคร์ทุกอย่างที่อยู่ในท้องตลาดก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าอยากเข้าใจคนไข้จริงๆว่าใช้ตัวไหนกัน แล้วตัวนี้เป็นเทรนด์แล้วใช้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ แต่ยืนพื้นในการดูแลตัวเองของหมอเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของสกินแคร์ที่พัฒนาโดยคลินิกของเราค่ะ เพราะว่าเราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้แล้วเห็นผลลัพธ์เป็นยังไง จึงจะกล้าที่จะบอกต่อคนไข้ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเองเนี่ยหมอเข้าใจมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกเข้าคลินิกแต่ละครั้งก็ต้องเลือกเครื่องที่เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็คุ้มค่ากับเราที่สุดนั่นเองค่ะ